กล้วยนะฮะคนที่กินไม่ได้ปลูกคนที่ปลูกไม่ได้กิน กว่าจะได้มีลูกออกมานะอายุไม่ต่ำกว่า 70-80 ปีขึ้นไปถึงจะมีลูกได้
ท่านชมเมืองนะครับ ที่นี่ตูเจียงเยี่ยน
นั่นนะครับแปะกล้วยนั่นนะฮะครับผม
อยู่ที่
แล้วต้องปลูกเป็นคู่กันนะตัวผู้กับตัวเมีย
มณฑลเสฉวน
ถ้าปลูกเดียวๆนะไม่มีลูกนะไม่มีลูกนั่นนะครับครับผม แปะกล้วยนะครับแล้วเป็นต้นไม้ที่อายุยืนยาวมากเลยนะครับที่คนพบเจอต้นแปะกล้วยที่อายุยืนที่สุดในจีนนะฮะ
ไกด์กำลังอธิบายนะครับว่าแปะกล้วยอายุยืน
2,400 ปี
ท่านดูนะครับ
อยู่ที่มณฑลกุ้ยโจว
ต้นไม้สีเหลืองๆนั่นคือแปะกล้วยนะครับ
นะคะ 2,400 ปี นะคะต้นแปะกล้วยนะคะเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวมากนะครับ
ตูเจียงเยี่ยน
นะปกตินะก็เอามากินนะครับครับผม คนจีนนะก็จะเอามาทำน้ำซุปน้ำแกงนะเอามาตุ๋นเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นกระดูกหมูนะครับมันจะมีสรรพคุณนะครับบำรุงสมองป้องกันความจำเสื่อม
เมืองนี้ถือว่าเจริญนะครับกลางคืน
นะครับแปะกล้วยนะฮะลูกแปะกล้วยนะฮะ
ขนาดหน้าหนาวๆคนยังอยู่กันเยอะเลยกำลังเดินท่องเที่ยว
มือนี้นะฮะเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ในช่วงกลางคืนนะครับ
ตามข้างทางข้างถนนนะฮะแปะกล้วยเท่านั้นนะครับ ภาพลวงตานะครับภาพลวงตานะเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> นะ ร้านค้านั่นนะครับก็เริ่มทยอยกันีเปิดร้านกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพราะช่วงบ่ายนี้นะเราก็มีโปรแกรมไปช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับเข้าไปช้อปปิ้งอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะครับสบายนะครับ
ทั้งเมืองนะครับม แปะกล้วยเยอะนะครับ ต้นเหลืองๆครับ เหลืองๆสีสวยมากนะครับ
ขวามือตรงนี้นะฮะก็มีซุ้มประตูเมืองนะครับก็เป็นเมืองโบราณเก่านะครับเป็นเมืองโบราณเก่านะครับโดยเขา ซ่อมแซมใหม่นะครับ เรียนแบบโบราณนะฮะ ขวามือนะก็เป็นภูเขาใช่ไหมฮะเห็นที่เป็นภูเขาสูงเลยนะครับ เนื่องจากว่าที่นี่นะครับคือเป็นเมือง อดีตนะไม่ได้เป็นเมืองเป็นอำเภอชื่อว่ากวนเชียนนะครับครับผม แล้วเนี่ยนะครับซึ่งเนี่ยนะครับเป็นเมืองระหว่าง พื้นราบติดกับภูเขา
เห็นไหมครับ
ระหว่างพื้นราบติดกับภูเขา
นี่คือแปะกล้วยนะครับสีเหลืองๆนี่สวยมาก
นั่นนะครับครับผม นะครับออกจากตรงนี้นะครับเข้าไปเฉินตูก็จะเป็นที่ราบทั้งหมดเลยอ่ะเป็นพื้นราบนะครับเพราะตั้งแต่วันแรกที่เล่าให้ฟังใช่ไหมครับภูมิแผ่นดินที่นี่เนี่ยเหมือนแอ่งกระทะ
อย่างก็ต้นไม้ปลอม
นะครับเฉินตูเนี่ยนะครับก็อยู่ในท้องกระทะอยู่ในแอ่งกระทะพอดีเป็นที่ราบนะเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นั่นนะครับล้อมรอบกันนะก็เป็นภูเขาเป็นเทือกเขาเป็นภูเขาที่สูงนะครับอย่างเมืองนี้ตูเจียงเยี่ยนนะฮะก็เป็นเมืองระหว่างที่ราบ ขึ้นสู่บนเขานั่นนะครับครับผม นะครับเช้านี้นั่นนะครับครับผม เดี๋ยวต่อไปข้างหน้าไม่ไกลนะฮะเราก็จะไป เห็นหมีกันไม่ใช่เห็นหมี <laughs> พาไปพบหมีกันนะพาไปพบหมี นะครับหมีแพนด้าที่เป็นสัตว์นะครับที่รัฐบาลจีนอนุรักษ์เป็นอันดับหนึ่งนะครับและเป็นสัตว์ที่จำนวนน้อยใกล้สูญพันธุ์นั่นนะครับโอ้น่ารักมากเลยใช่ไหมฮะตัวอ้วนๆเนี่ยนะครับ ขอบตาเนี่ยนะคะสีดำๆใช่ไหมฮะโอ้น่ารักนั่นนะครับครับผม หมีแพนด้าเนี่ยนะครับตามที่ นักวิชาการนะฮะดร.ทั้งหลายที่ศึกษาดูแล้วนะฮะปรากฏว่านะฮะหมีที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะทั้งหมดเลยนะไม่เกิน 1,000 ตัว นะครับทั่วโลกเลยนะมีเฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้น แล้วอยู่ในประเทศจีนก็ไม่ได้มีทุกที่ทุกเมืองนะถิ่นกำเนิด 90% เลยนะฮะอยู่ที่เสฉวน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขณะที่คนจีนเองนะฮะโอกาสที่ได้เจอที่ได้เห็นนะตัวสองตัวก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับเพราะมันหายากจริงๆนะมันน้อยมากจริงๆนะครับส่วนใหญ่นะฮะก็จะอาศัยอยู่บนป่านะฮะธรรมชาติอยู่บนเขาอะที่สูงๆนั่นนะครับครับผม ไม่ค่อยที่จะอยู่ที่พื้นราบเท่าไหร่นั่นนะครับครับผมมาอยู่บนเขา
แต่
นะครับ
รีบลง
แล้วหมีแพนด้าเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวได้ลงใหม่
ทำไมถึงที่เป็นสัตว์ที่จำนวนน้อยใกล้สูญพันธุ์นะนั่นนะครับเนื่องจากว่าหมีเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่เดี่ยวๆไม่ชอบอยู่เป็นฝูงๆนะครับไม่ได้อยู่เป็นฝูงๆนะอยู่เดี่ยวๆเลยนะครับ ปกติแล้วชีวิตของหมีเนี่ยนะครับโอ้โหเนี่ยสุขสบายมากเลยนะทุกวันนะฮะก็คือมีแต่กินน่ะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ถ่ายนะครับไม่ทำอะไรเลยอ่ะไม่ค่อยจะออกกำลังกายเท่าไหร่เลยอ่ะ นะคะสบายมากนะครับแล้วชอบแบบว่าอยู่ที่เย็นๆน่ะอยู่บนเขาอ่ะอยู่บนป่านั่นนะครับครับผม ไม่ชอบร้อนนะไม่ชอบร้อนนั่นนะฮะชอบอยู่แบบเย็นๆนะครับเราชอบอยู่เดี่ยวๆนะฮะไม่ค่อยจะทำอะไรกันนะครับแล้วนะฮะจนทำให้หมีแพนด้าเนี่ยนะครับโอกาสที่ได้พบหาแฟนยากใช่ไหมครับ มันอยู่เดี่ยวๆอ่ะ นั่นนะครับเวลาที่ได้คบกันกับแฟนแล้วนะฮะแต่งงานกันแล้วนะฮะเวลาผสมพันธุ์นะฮะก็ยากนั่นนะครับครับผมเพราะอะไรครับผมหมีแพนด้าเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์ที่แบบว่าชอบอยู่แบบเย็นๆใช่ไหมครับแล้วก็ชอบอยู่เดี่ยวๆทำให้เรื่องอารมณ์เซ็กนะฮะก็เย็นชา นั่นนะครับ ที่ทำนะฮะที่วิชาการเนี่ยนะคะที่เคยทำศูนย์นะเพาะพันธุ์หมีขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเนี่ยนะฮะเพาะพันธุ์หมีให้กับหมีแพนด้าเนี่ยนะครับเพราะหมีแพนด้ามาอารมณ์มันเย็นชาใช่ไหมฮะก็เคยเนี่ยนะครับเปิดหนังแอคให้หมีดูเพื่อที่จะกระตุ้นนะอารมณ์ของหมีนะ <laughs> แล้วตามหลักวิชาการเลยนะฮะนะฮะวิจัยกันว่านะครับ หมีแพนด้านะมันจะจูสั้นลงไปเรื่อยๆทุกปีนั่นนะครับครับผมแล้วอายุของหมีก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะอายุของหมีนะฮะเราก็20กว่า30ก็ถือว่าแก่ไปแล้ว นั่นนะครับอายุไม่มากนั่นนะครับครับผม เวลาคลอดลูกหมีเวลาตั้งท้องแล้วนะฮะคลอดลูกหมีนะฮะก็ยากนะ ครั้งหนึ่งนะฮะคิดดูเลยนะฮะตัวแม่หมีอะตัวใหญ่เบ้อเลยใช่ไหมครับแต่คลอดลูกหมีนะฮะ นะแค่นี้เหมือนหนูตัวหนึ่งอะตัวเล็กมากเลยมีอยู่แค่นี้เอง นะฮะสีแดงๆนะเคยใครที่เคย ดูสารคดีอ่ะ
สารคดี
ใช่ครับผม
หนอน
ใช่ครับผมเหมือนหนูตัวหนึ่งนะสีแดงๆแค่นี้ นะครับ
ตัวใหญ่ไปศาล
แล้วเวลาเลี้ยงลูกหมีนะฮะก็เลี้ยงยากนะเพราะลูกหมีนะมันอ่อนแอครั้งหนึ่งนะฮะก็ได้แค่ตัวเดียวเต็มที่เลยนะฮะที่ได้คู่แฝดอะ2ตัวนะไม่เกิน2ตัวนั่นนะครับครับผม
นินทา
นะครับ
ในชั้นสด
บางทีนะฮะแม่หมีก็ไม่ค่อยที่จะตั้งใจนะฮะเลี้ยงดูแลลูกเท่าไหร่นะ
ข้างเตียง แล้วก็บอกว่า พี่ทำอะไรจ๊ะ
บางทีนะฮะนอนนะครับครับผมให้นมให้ลูกหมีกินอยู่เนี่ยนะครับแม่หมีก็ไม่ค่อยสนใจนะฮะ
ลงรูปอะ ใช่ อะไรนะอย่าเพิ่งพูด
กับ ถ้านะฮะหงายท้องเนี่ยนะครับทับลูกหมีตายเลย <laughs> ก็หมีนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับโอ้หมีนะฮะเลี้ยงยาก แล้วก็ทำให้จำนวนหมีนะฮะยากน้อยมากนะครับใกล้สูญพันธุ์นะขณะที่อยู่ในจีนนะที่เมืองอื่นๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็สร้างเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมฮะเลี้ยงขึ้นมาอยู่ในสวนสัตว์นะมีแค่ตัวเดียวสองตัวเอง นะฮะคนจีนเองนะฮะยังถือว่าโอกาสที่หาดูยากเลยอะนะเพราะฉะนั้นคนจีนที่มาจากเมืองอื่นมณฑลอื่นนะฮะเขามาเที่ยวเสฉวนนะก็มาดูกันนั่นนะครับว่าในเสฉวนนะมีการสร้างที่เป็นสวนเพาะพันธุ์หมีสวนอนุรักษ์หมีขึ้นมาโอ้เลี้ยงขึ้นมาเยอะเลยนะฮะเลี้ยงขึ้นมาเป็น10-20ตัวเลยอะนะครับครับผมเป็นหลายสิบตัวนะอย่างวันนี้นะที่เราเข้าไปดูกันนะโอ้ให้ได้เห็นหลายตัวเลยอะได้เห็นที่เป็น10ตัวเลยอะนั่นนะฮะเมื่อคืนผมก็ให้ลูกน้องผมนะไปเตรียมตัวแต่งชุดนะแต่งชุดเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ มีเพนด้าน่ารักนะฮะน่ารักนะครับ 没有，他新修那个停车场的嘛。
ต้นแปะกล้วยนะครับ
นะครับ ก็คือ ยืมเช่านะไปอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะเริ่มแรกเลยที่ไปอ่ะโอ้โหต้องสร้างเป็นห้องแอร์เย็นเลยใช่ไหมฮะติดแอร์อย่างที่บอกว่าหมีแพนด้าเขาชอบอยู่เย็นๆไงไม่ชอบร้อนอ่ะเมืองไทยร้อนใช่ไหมฮะเราเริ่มแรกเลยนะฮะก็กลัวว่าหมีแพนด้านะฮะกินข้าวนะไม่ลงนะฮะใช่ไหมครับปรับตัวไม่ทันอ่ะขณะที่ต้นไผ่อ่ะอาหารเนี่ยก็ต้องขนจากจีนนะฮะส่งไปนะฮะนะครับเริ่มระยะแรกเลยอ่ะนะครับ นะครับแล้วก็หลังจากถ้าเสียชีวิตแล้วนะก็ต้องเอากลับมาคืน มีลูกๆหลานๆแล้วต้องเอากลับมาคืนเปลี่ยนสัญชาติไม่ได้เปลี่ยนพาสปอร์ตไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนพาสปอร์ตไม่ได้นะครับต้องเอากลับมาคืนนะครับผมใช่ครับผม
ไปตายที่เชียงใหม่อ่ะ
อ่ะ
ตายที่เมืองไทยอ่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
นะก็ต้องเอากลับมาคืนนะ <laughs> นะเพราะจำนวนมันน้อยจริงๆนะครับน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในป่านะธรรมชาตินะครับที่หาเจอได้เนี่ยนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้อยู่ใน สวนนะฮะอนุรักษ์หมีสวนเพาะพันธุ์หมีเนี่ยนะครับเรานะฮะทั้งเสฉวนเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 ที่นะครับที่เป็นศูนย์อนุรักษ์หมีสวนเพาะพันธุ์หมีนะครับผม ที่เรามาดูตรงนี้นะฮะโอ้มีหลายตัวมีหลายสิบตัวเลยนะครับผมที่เราเข้าไปดูได้เห็นที่เป็น 10 ตัวเลยเนี่ยนะครับ
ข้างทางนี่ก็ปลูกผักนะ
มีนะฮะน่ารัก
ชมเมืองเฉินตูนะครับเฉินตู
เรานั่งรถไป
ตรงนี้ก็เป็น
ใช่
เมืองหู เฮ่าเป็นแขวงหนึ่งของเมืองเฉินตู มาล่านะครับ มีร้านอาหารเยอะมากเลยท่านชมนะครับ เมืองเฉินตูเป็นเมืองที่ใหญ่ เมืองเล่าปีนะครับ ดูครับ โอ้มีแต่แพนด้าทั้งเมืองเลย สามก๊ก นี่กำลังก่อสร้างครับ ตรงกก สวยครับเมืองคนเยอะเมืองเจริญมากเลยนะครับดู การประดับประดาร้านก็คล้ายๆแบบ บรรยากาศสามก๊กก็มีนะครับดู อูโฮ่อูโฮ่ ดูคนเยอะตรงนี้คนเยอะรถเครื่องก็เยอะนะครับเป็น
เสียตังค์นะ ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ใช่เอาอันนี้ให้ทางการให้ที่โค้ดไม่ใช่หมดเลย เขาไม่ต้องทอนตังค์เลยสแกนอย่างเดียว ที่ว่าแม่คุ้มแม่ค้าเขา
ชมนะครับ
今天的话，松潘那儿的话，零下16，比昨天还冷。
อันนี้โรงพยาบาล กิมเกีย จินเฉียว เรือโอ้โหเรือลำนี้มาอยู่ข้างบนนี้ได้ไง
เก่าเลยนะ
เออ
เขาดีไซน์เป็นทรงเรือ
โอ้ตึกสี่เหลี่ยมสวยมากเลยนะ
เก่ามากเลยสีเสริมบอกว่าเก่า
ดูครับต้น อะไร ต้นแปะกล้วย สีเหลืองๆสวยมากเลย บางต้นเหลืองสดๆนะบางต้น นี่ธนาคารกสิกรเขาเนี่ย
นี่เหรอ
มันภาษาจีนมันแปลว่ากสิกร
ABC นี่เหรอ
ไอ้หลงเงียบเนี่ยไอ้หลงเงียบเนี่ย
อ๋อใช่
หลงเงียบนะหลงเงียบคือกสิกรเนี่ย
ใช่ครับผมธนาคารนะฮะธนาคารใหญ่ๆเลยนะฮะของจีนนะที่เป็นธนาคารกลางนะ มีBank of China การก่อสร้างนะคะ กสิกรนะฮะการคมนาคมนะคะการพาณิชย์นะคะ การพาณิชย์ใหญ่สุดนะฮะสาขามากที่สุดนะครับประเทศไทยก็มีด้วย เปิดสาขาเยอะเลยนะครับการพาณิชย์ นะคะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเกียงเสียกไง
ใช่การก่อสร้างนะครับ
Construction Bank เนี่ยใหญ่ฮะ
ในจีนนะคะ ใหญ่สุดนะคะก็คือ
ธนาคารอะไรเนี่ย
การพาณิชย์นะฮะกับการก่อสร้างนะคะ แล้วก็คือ Bank of China
ขอแม่เห็นเขาอยู่
นะคะแล้วการคมนาคมนะฮะเกษตรนะคะ
แม่ยืนข้างหลังแม่เห็นรูปแล้วมันแบบ
ที่เป็นรัฐ
เขาสวยแบบสีมัน
สเตน
ธนาคารกลางนะฮะ
เข้ากับขาวดำ เดี๋ยว ของเขาใส่ส้มใส่แดง
แต่งตัวน่ากลัวมาก
ผมด้วยนะ
แต่ผมเขาจ๋า
เขาดีใจโอ้โหเห็นรูปเขาว้าว
นี่สี่แยกสวยมากเลยดู
อย่าไปตกใจ เขาดีใจว่าโหแค่วานส่งให้ เขามาคนเดียวโอ้โหเขาได้
ตอนนี้ โอ้การจราจรนะฮะรถเยอะมากเลยนะฮะ
พี่ลีอ่ะ
แต่หน้ากับข้างหลัง
มีแต่หน้า
ตรงนี้เป็นเฉินตูแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเมืองเฉินตูนะครับ ที่เป็นเมืองเอกเมืองหลวงของมณฑล
อ๋อ
เฉินหน้านอนหนูแล้วไม่ยังเฉิน
นะฮะเป็นเมืองที่ใหญ่นะฮะเต็มด้วยประชากร 22 ล้านคน นะ22 ล้านคนนะฮะถ้าอากาศยานยนต์นะสนามบินก็ต้องเปิดพร้อม2สนามบิน
โอ้
นะครับแล้ว หัวลำโพงนะแยกเป็น4ที่นะฮะ รถไฟใต้ดินนะฮะมี20สายในเมืองนะฮะ รถไฟใต้ดินนะฮะที่มี สายยาวสุดนะเมื่ออดีตนะฮะคือลอนดอนประเทศอังกฤษ แต่เราประมาณ7-8 ปีที่แล้วอะจีนเซ็นไปแล้วครับเซี่ยงไฮ้นะฮะเซ็นไปแล้วนะฮะ เซี่ยงไฮ้ตอนนี้ก็เป็นเมืองที่มีรถไฟใต้ดินสายยาวที่สุดในโลกเลยนะฮะ เฉินตูนะตอนนี้ก็มี20สายนะในเมืองนะครับ ถนนเส้นนี้นะที่เราวิ่งอยู่นะครับ
นี่ไงดูหมีเนี่ย
ตอนนี้ที่เราวิ่งอยู่ถนนเส้นนี้เป็นถนน เส้นกลาง ที่ผ่าตัวเมืองเฉินตูเลยนะจากเหนือลงใต้สุดนะครับผม
ดูในโทร
ความยาวสุดนะฮะในโลกเลยนะฮะ ระยะยาวสุดนะเป็นเส้นกลางนะที่ผ่าตัวเมืองเส้นยาวสุดในทั่วโลกเลยนะครับความยาวเท่าไหร่ครับผมถนนเส้นนี้นะครับชื่อว่าเทียนฝูต้าเก้านั่นนะครับผม ความยาว150กิโลเมตร150กิโลเมตรนะครับ
ยาวมากเนอะ ฝั่งขวาอะไรคนเยอะมากเลย
ก็เป็นห้างนะครับครับผม
ฝั่ง พอเป็นห้างเหรอ
ใช่ข้างหน้านะมองไปข้างหน้านะครับข้างหน้าก็เป็นจัตุรัสนะฮะจัตุรัสที่ชื่อว่านะครับเทียนฝูนะจัตุรัสเทียนฝูกวนฉันนะครับ
โอ้โห
โดยที่เป็น center เลยนะฮะใจกลางเมืองเลยนะฮะ center เลยนะจุดสะดือนะครับของตัวเมืองเฉินตูนะครับ
เซ็นเตอร์
ข้างหน้าที่เห็นที่เป็นรูปปั้นไหมครับมีรูปปั้นสีขาวๆอ่ะเห็นไหมครับ อยู่ตรงหน้าจัตุรัสเลยนะครับ ใครนะครับรูปปั้นใครนะครับ ประธานเหมาเจ๋อตุงนะครับที่กำลังยืนโบกมือต้อนรับคณะเราอยู่
ไหน
เห็นไหมครับอยู่ข้างหน้านะครับ
นั่นเหมา
ตรงจีน
ไหนประธานเหมา
รูปปั้นสีขาวอะ
นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแม่ก็จะเห็น
<laughs> ก็คณะเราเป็นคณะ VIP เลยนะฮะ ทำประธานเหมานะมายืนต้อนรับคณะเราอยู่นะครับ เหมาเจ๋อตงนะฮะโอ้ทำประธานเหมาเนี่ยนะครับ
อืม
ทุ่มเทชีวิตนะให้กับคนจีนใช่ไหมฮะที่สร้างนะครับ สาธารณประเทศชาติจีนขึ้นมาได้ในเมื่อวันที่1เดือนตุลานะครับคศ1949นะครับทุกๆวันนี้นะครับปี นะฮะวันที่1เดือนตุลาก็เป็นวันชาติจีนนะครับประธานเหมาเจ๋อตงนะครับโอ้ทำงานหนักมากเลยนะครับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะต้องดูแลปกครองนะประเทศจีนนะครับเป็นร้อยร้อยล้านคนนะครับตอนที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะยังทำงานหนักมากเหมือนกันนะต้องมายืนอาบแดดเฝ้าจตุรัสอีกนะครับ
อืม แล้วประธานเหมามาต้อนรับเราเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าไกด์เรียกเข้ามาใช่ไหม
คณะ อ๋อใช่ครับผมพอไกด์เรียกเขามานะฮะ
ไกด์เรียกมาแล้วไม่เรียกสีจิ้นผิงมาด้วย
<laughs>
ฮะ
โอ้ย
สีจิ้นผิงแน่
อันนั้นเรียกว่าต้าต้านะครับ
อันนั้นของ ดู
ซ้ายมือนะเห็นไหมครับประจำเหมาเจอตรงนะครับนครมีที่ไหนบ้าง ปักกิ่ง เป็นศูนย์การทางด้านการเมืองการศึกษาประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับเซี่ยงไฮ้นะเป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับฐานการเงินนะครับมอเตอร์เศรษฐกิจของจีนก็คือเซี่ยงไฮ้ GDP สูงสุด นะครับก็คือเซี่ยงไฮ้นะครับครับผมแล้วก็มีฉงชิ่งนะมหานครฉงชิ่ง นะฮะแล้วก็เทียนสินนะครับสี่มหานครการปกครองนะขึ้นกับรัฐบาลส่วนกลางโดยตรงนะครับไม่ได้ขึ้นกับมณฑลของใครเลยนั่นนะครับครับผม นะแล้ว นะแล้วลงไปนะก็คือแต่ละเมืองแล้วลงไปนะก็คือเขตอำเภอนะลงไปก็คือตำบลนะลงไปหมู่บ้านนะหมู่บ้านเล็กสุดนะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างนะครับแต่ด้วยที่การปกครองของจีนก็คือคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับเป็นใหญ่ พรรคคอมมิวนิสต์นะเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายเดียว พรรคอื่นมีไหมครับมีแต่ไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองกับคอมมิวนิสต์ได้นะฮะ นะครับไม่มีเสียงนะไม่มีเสียงนะครับเพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์เป็นใหญ่นะครับเด็ดขาดนะครับ เราต้องเริ่มเผยถึงภาพว่านะครับประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากประชากรเยอะ1,400 ล้านคนใช่ไหมฮะถ้าไม่เด็ดขาดนะก็ไม่ได้นะฮะ ก็ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้เด็ดขาดเลยนะครับระบบการปกครองนะทุกอย่างนะครับก็อยู่ในคอมมิวนิสต์นะอยู่ในรัฐบาลนะครับครับผม
ทำไมนะอำนาจมันอยู่ในเลขาพรรคมาเลยแล้วนายกอ่ะนายก
นายกก็คืออย่างที่บอกไงก็มันเป็นสองคนนะที่เป็นสายงานที่เป็นคู่งานกัน ก็คือเลขาธิการใช่ไหมฮะเขาจะคุมพรรค เป็นคนที่ให้นโยบาย นะฮะเป็นคนที่ให้นโยบาย นั่นนะคะแล้วใครที่มาปฏิบัติงานนะครับก็บอกก็จะเป็นอีกสายหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่น นายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะหรือว่าผู้ว่าเมืองผู้ว่ามณฑลนะเป็นคนที่ปฏิบัติบริหารงานตามนโยบาย นั่นนะครับครับผม ก็คือมาเป็นสายงานที่เป็นคู่งานกันนะครับทุกมณฑลอย่างสมมติว่าอย่างมณฑลก็เหมือนกันหรือว่าแต่ละเมืองก็เหมือนกัน นะครับก็จะมีสองตำแหน่งนะที่เป็นคู่งานกัน นะครับอย่างเช่นเลขาธิการใน มณฑลหรือว่าเลขาธิการในเมือง นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับผู้บริหารงานก็คือผู้ว่า นะครับครับผม